12 Mindset รู้เพื่อเข้าใจชีวิตมากขึ้นค่ะ เรามาดูกันนะ ชีวิตของเราเนี่ย ถ้าเราเข้าใจมากขึ้น นอกจากจะทำให้เราเนี่ยไปสู่เป้าหมายที่เราต้องการแล้ว เรายังมีความสุขระหว่างทางด้วยค่ะ ข้อแรกเลย อย่าทำตัวหล่อแหละในแต่ละวัน วันนี้ค่ะ ชีวิตอะมันมีความยากขึ้นเรื่อยๆเนาะ แล้วมันก็แบบเปลี่ยนแปลงอะไรไม่รู้ เยอะแยะมากมายตลอดเวลา เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ถ้าเรารู้เป้าหมายของเราค่ะ เราก็จะสามารถที่จะแบ่งเป็นขั้นตอนทำเป็น small win ที่เราจะทำไปในแต่ละวัน แล้วเราก็ถ้าตอนนี้ถ้าเรายังไม่รู้ ให้เราเปลี่ยนแปลงวันละ1องศาก่อน เนาะขยับทีละนิด สะสมเรื่องดีๆวันละนิด หรือว่ามาฟังพอดแคสต์ดีๆขององศาที่หายไปนะคะ ข้อที่2ค่ะ การเดินช้าๆมันไม่ได้เป็นการเสียเวลาเลยนะ แต่ว่าการที่ไม่เดินต่างหากล่ะ ที่ทำให้เราเสียเวลา วันนี้เราเดินช้าก็จริง แต่มันก็คือทีละก้าวทีละสเต็ปจริงไหมคะ การลงมือทำเนี่ยมันไม่ได้เป็นการที่แบบยากจนเกินไปอ่ะ แต่การคิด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 แล้วคิดอีก คิดรอบด้านมากเลย แต่ไม่ลงมือทำสักนิดเลย นี่แหละมันทำให้ชีวิตเรายากค่ะ ยิ่งคิดยิ่งกลัวนะคะ ยิ่งคิดยิ่งจินตนาการไปเวอร์วังอะไรแบบนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยแม้เดินช้าแต่การเดินอ่ะ มันก็ทำให้เราอ่ะไปถึงเส้นชัยมากยิ่งขึ้นถูกไหม ทำให้เราไกลจากจุดเริ่มต้นค่ะ แต่ว่าการหยุดอยู่กับที่ค่ะ มันทำให้เห็นแต่วิวเดิมๆ สิ่งเดิมๆ ถ้าเราอยากเปลี่ยนแปลงอนาคตค่ะ มาเริ่มที่ก้าวแรกกันเลย ข้อที่3 ทำซ้ำให้มากพอ วันนี้ถ้าเราจะเชี่ยวชาญมากขึ้นน่ะ เราต้องทำเรื่องเดิมซ้ำๆนะคะ บรูซลีอะค่ะ ไม่กลัวคนที่ฝึกเป็นหมื่นท่าเลย แต่ฝึกท่าละ 10,000 ครั้งเนาะ เขาอะกลัวตรงนี้มากกว่า ตรงนี้ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ถ้าเราฝึกฝนเรื่องใดเรื่องหนึ่งซ้ำแล้วซ้ำอีก เราจะเชี่ยวชาญจริงไหมคะ วันนี้เราทำสิ่งที่เราทำครั้งแรกอะมันดูยากเสมอค่ะ แต่ถ้าเราทำทุกวัน ทำมาทุกวัน มันเป็นไงคะ โอ้ มันเหมือนเป็นเรื่องธรรมดาเลยทีเดียว ข้อที่4ค่ะ เลือกคบคนที่เราอยากจะเป็น วันนี้เราอยากเป็นแบบไหนอะเราก็คบกับคนแบบนั้นค่ะ เพราะว่าอนาคตของเราอะมันอยู่กับคนที่เป็นแวดล้อมเรา5คน แล้วก็มีอิทธิพลทางความคิดของเราจริงไหมคะ วันนี้เราอยากเป็นแบบไหน เราคบกับเขา มันก็จะสร้างความเคยชินถูกไหม สร้างสิ่งที่เรามองว่ามันจะเป็นเรื่องธรรมดาถูกปะคะ สร้างว่าพฤติกรรมของเราเป็นยังไง นิสัยของเราเป็นยังไง เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ชีวิตมันอยู่ที่การเลือกค่ะ อนาคตของเราอ่ะดูได้เลย จากคนที่เราคบหานั่นแหละ เราจะเป็นแบบนั้นเลยค่ะ ข้อที่ 5 อย่าให้ใครบงการชีวิตเรานะคะ วันนี้ คือทำไมเราถึงถูกบงการล่ะ ก็เพราะว่าเราไม่คิดว่าชีวิตเราจะไปทิศทางไหน แล้วก็ไม่รู้ว่าเป้าหมายคืออะไรอะ แล้วบางทีอะบางคนก็เป็นคนดีมากๆเลยค่ะ ไม่อยากให้คนผิดหวัง แต่ว่า มันต้องเลือกแล้วอะว่าจะทำให้เขาสมหวังหรือทำให้ชีวิตเราผิดหวังค่ะ ถ้าเราสมหวังเขาก็ผิดหวัง ใช่ไหมคะ แต่ว่าเขาผิดหวังเนี่ย มันไม่ได้ผิดที่เราเลยนะคะ แต่เขาผิดหวังที่เราไม่ทำตามเขาต่างหาก คือเขาผิดหวังในความคิดของตัวเอง การที่ เราไม่ได้ไปอยู่ในวงจรชีวิตของใครอะค่ะ มันไม่ได้ผิดเลยนะ วันนี้ค่ะ เราต้องเป็นคนที่เลือกอนาคตของตัวเราเอง ดูแลควบคุมชีวิตของเราเองค่ะ เพราะมีแต่เราเท่านั้นแหละ ที่จะรู้จักตัวเองมากที่สุด แล้วก็สนับสนุนส่งเสริมให้ตัวเราดีขึ้นมากที่สุดค่ะ ข้อที่ 6 เรียนรู้ตลอด ยิ่งเราฉลาดเท่าไหร่นะ ยิ่งรู้มากเท่าไหร่อะ เรายิ่งเสียหายน้อยลงจริงๆ เนาะ วันนี้โลกเปลี่ยนแปลงทุกวันเลยค่ะ ถ้าวันนี้เราไม่เรียนรู้ตลอดเวลา เราก็อยู่กับบันไดขาลงอะ ที่พอเราหยุดอยู่กับที่เฉยๆ แล้วบันไดเลื่อนขาลงเป็นไงคะ มันก็เลื่อนลงไปเรื่อยๆ เลื่อนลงไปเรื่อยๆ ใช่ไหม เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย เราอะเรียนรู้ตลอดเวลาเราก็จะก้าวทันโลกถูกไหมคะ เราต้องให้ความสำคัญกับการเรียนรู้ การเรียนรู้อะมันมีเยอะมากเลย มันไม่ใช่แค่ว่าฉันเรียนจบที่โรงเรียนเราคือจบทุกอย่างนะคะ ข้อที่ 7 เปลี่ยนแปลงตัวเอง วันนี้ เราจะเจอคนที่สุดยอดมากยิ่งขึ้นระหว่างทางที่เราเปลี่ยนแปลงตัวเองค่ะ เพราะว่ามันเป็นกฎของความคู่ควรนั่นเอง เราคู่ควรกับสิ่งไหนเราก็จะได้สิ่งนั้นเนาะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราเปลี่ยนแปลงใครไม่ได้ค่ะ ไม่ว่าเราจะเอาช้างเอาม้ามาฉุดให้เขาเปลี่ยนแปลง ถ้าหากเขาไม่ต้องการเราเปลี่ยนแปลงไปใครไม่ได้จริงไหมคะ มันยากไหมคะ ยากมากเลย แต่วันนี้ถ้าเราเปลี่ยนแปลงตัวเองอะค่ะ มันจะเป็นจุดเริ่มต้นของความสำเร็จเลยนะ แต่ถ้าเปลี่ยนแปลงคนอื่นน่ะ มันจะเป็นจุดเริ่มต้นของความล้มเหลวค่ะ จริงไหมคะ แค่เราบอกให้เขาเปลี่ยนอะ แค่นิ้วชี้ที่ชี้ไปอะค่ะ มันก็ทะเลาะกันแล้ว จริงไหมคะ <laughs> เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย เราต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองไปในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุด ทำยังไงให้เราอะดีกว่าเมื่อวานค่ะ ข้อที่ 8 เลือกทางลำบากก่อน วันนี้ถ้าเราเกิดความไม่แน่ใจ รู้สึกว่าเอ๊ะเราควรจะเลือกทางไหนดีเนาะ ก็ให้เราเลือกทางที่ท้าทายเสมอนะคะ แต่คนส่วนใหญ่อะค่ะจะเลือกทางอะไรคะ เร็วทางลัดทางสบายทางที่ไม่เปลืองแรงแต่ว่าปลายทางมันจะแปลกๆค่ะมันจะเกิดวิบากกรรมยังไงไม่รู้หรือว่าไปทำให้ทางชีวิตเรามันแย่ลงแบบนี้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเราเลือกเส้นทางที่มันลำบากในสายตาเราอะค่ะ มันทำให้ชีวิตเราไปต่อได้ แล้วทางสบายอะมันมักลำบากค่ะ แต่ทางลำบากอะค่ะมันมักสบาย ข้อที่9มีเป้าหมายค่ะ วันนี้ ชีวิตเราต้องมีเป้าหมายจริงๆนะ ถ้าอ่านหนังสือหลายเล่มอ่านวิจัยหลายบทเขาบอกว่าความสุขของเราอ่ะมันอยู่ที่เป้าหมายนะคะ คนเราอะค่ะชีวิตจะมีความหมายอะก็เพราะว่าเขามีเป้าหมายแล้วเขาก็อยากจะ ทำให้คือเหมือนกับได้ไล่ล่าความหวังความฝันแบบนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นเราเนี่ยถ้าเราไม่มีเป้าหมายอะค่ะ เราก็จะไม่มีความทะเยอทะยานแล้วก็วันวันนึงเนี่ยทำแต่เรื่องอะไรก็ไม่รู้ที่มันแบบออกจะเป็นดราม่าหรือว่าไร้สาระถูกไหม วันนี้ค่ะ ถ้าสมมติเราอยู่กับคนที่มีเป้าหมายและทะเยอทะยานอะเราก็จะเริ่มมีความเคยชินแบบนั้นแต่เราจะไม่ชอบนะช่วงแรกเราจะแบบเธอเวอร์ไปหรือเปล่าใช่ไหมคะวันนี้ถ้าเพื่อนอะ ยังหาเป้าหมายตัวเองไม่เจอเนาะ มา ลงคอร์สเนี่ยค่ะรู้จักสิ่งที่มีค่ามากที่สุดที่เรียกว่าตัวเองนะตรงเนี้ยค่ะตูนก็จะพูดถึงเรื่องความฝันของตัวเองการเลือกของตัวเองเป้าหมายของตัวเองตรงเนี้ยค่ะลองมาดูกันเนาะ เพราะว่าเราตามบนน่ะมันจะขึ้นบนค่ะตามล่างก็จะลงล่างเหมือนเราตามผึ้งอะค่ะเดินตามผึ้งไปไงคะผึ้งมันบินไปไหนมันก็บินไปสวนดอกไม้จริงไหม ถ้าเราตามแมลงวันนะคะแมลงวันมันบินไปไหน มันก็ไปแบบ <laughs> ไปหาอุจจาระไปหาสิ่งปฏิกูลถูกไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเลือกว่าเราจะตามใครเนาะ ข้อ10ค่ะ อย่าเสียเวลากับคนที่ไม่ใช่ วันนี้ การที่เราอะค่ะ เงียบเนาะ คือการเงียบมันไม่ได้เป็นว่าเราเป็นคน introvert หรือคน introvert ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องแบบพูดตลอดเวลาหรือว่าเงียบไม่ได้อะไรแบบนี้ใช่ไหม วันนี้คนที่ไม่ใช่ก็คือไม่ใช่ คนที่ใช่ก็ใช่ตั้งแต่แรกวันนี้ถ้าสมมติว่าเราอะรู้สึกว่าเฮ้ยเราเจอคนที่คิดไม่เหมือนกันใช่ไหมเป้าหมายไม่เหมือนกันอะไรแบบเนี้ย บางครั้งเราอาจจะต้องลองไปในที่ใหม่ๆบ้างเนาะเพื่อให้เจอค่ะ เราต้องเลือกเจอคนที่เขาคิดเหมือนเรานะคะเป้าหมายเดียวกันอุดมการณ์เดียวกันแบบนี้ค่ะ มันก็จะทำให้เราไปได้เร็ว ข้อที่ 11 สร้างความมั่นใจในตัวเองค่ะ วันนี้ความมั่นใจในตัวเองอ่ะมันเกิดจากภายในเท่านั้น ไม่มีใครสามารถทำแทนเราได้ การยอมรับกับคนอื่นก็ไม่ได้สร้างทำให้เรามั่นใจได้ วันนี้คน100คนเชื่อว่าเราทำได้ แต่มีตัวเราเองเท่านั้นคนเดียวเลยที่บอกว่าเราทำไม่ได้ มันก็ทำไม่ได้ค่ะ แต่ว่าถ้าคน100คนบอกว่าเราทำไม่ได้ แต่มีคนแค่คนคนเดียวอะที่บอกว่าทำได้คือตัวเรา เราก็จะทำได้ค่ะ เพราะฉะนั้นมันไม่เกี่ยวกับใครเลย มันเกี่ยวกับว่าตัวเราอะคิดยังไงกับตัวเอง รักษาสัจจะยังไงกับตัวเองเนาะ วันนี้รักษาสัจจะกับตัวเองอะเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยนะคะ ตัวเรามีตัวข้างในอยู่ เหมือนมีอีกร่างนึงอยู่ในนั้นเนาะ ให้เราคิดภาพง่ายๆแบบนี้ วันนี้ เราบอกกับตัวเองว่าสมมติว่าเนี่ยเดี๋ยวเราทำอันนี้เสร็จ แล้วเราจะกินไอศครีมสมมตินะคะ แล้วเราไม่กินค่ะ เราผลัดไป การทำแบบนี้เรื่อยๆค่ะ มันเป็นการทำร้ายตัวเราข้างในนะคะ ตรงนี้มันจะทำให้ self-esteem ของเราอ่ะ มันอาจจะลดลงได้นะคะ ตรงนี้มันแล้วแต่ความรุนแรงเนาะ อันนี้เพราะฉะนั้นเราเนี่ยเราสัญญาไว้ให้สัจจะอะไรกับตัวเองเราต้องทำจริงๆนะ มันก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะสร้างความมั่นใจให้กับตัวเองได้ อันนี้ค่ะ ถ้าเราเสียสัจจะกับตัวเองครั้งแล้วครั้งเล่าอ่ะ มันก็ทำให้ตัวข้างในของเราอ่ะเป็นเหมือนดอกไม้ที่เหี่ยวเฉารอวันตายค่ะ และข้อสุดท้ายข้อ 12 ค่ะ รู้จักปฏิเสธ วันนี้ค่ะ เราไม่จำเป็นต้องอายเนาะ การปฏิเสธอ่ะไม่ได้เป็นสิ่งที่ผิดเลย แน่นอน คนที่ปฏิเสธแรกๆเขาจะรู้สึกว่าโอ๊ยเขาทำอะไรผิดหรือเปล่า เกรงใจจัง เอ้ยมันทำได้หรอ ใช่ไหมคะ วันนี้ มันเป็นสิ่งที่เราต้องฝึกฝนจริงๆนะ ถ้าสมมติว่ามันไม่ได้เป็นไปตามเป้าหมายของเรา ไม่ได้เป็นสิ่งที่เราต้องการ เป็นสิ่งที่เราไม่อยากทำอะไรเงี้ย เราต้องฝึกปฏิเสธให้เป็นค่ะ ลองทำดูค่ะ มันไม่ได้ยากเลย แต่ว่าตอนที่ทำช่วงแรกอ่ะ มันจะมีความกดดันบางอย่าง <laughs> ความดราม่าบางอย่าง หรืออะไรบางอย่าง ใช่ไหมคะ แต่ตรงนี้เราต้องฝึกค่ะ วันนี้นะคะ เรามาหาตัวเองกันค่ะว่าองศาไหนของเราที่หายไป แล้วเรามาพัฒนาตัวเองวันละ1องศาค่ะ 1วัน 10วันอาจจะไม่เห็นอะไรเลย แต่100วันล่ะ 1,000วันล่ะ จะเปลี่ยนแปลงไปโดยไม่เห็นเค้าโครงเดิมเลยค่ะ แล้วพบกับจูนใหม่ค่ะ กับเพจองศาที่หายไป สวัสดีค่ะ